ตอนนี้ยายก๋งก็มาถึงแล้วค่ะ น้องหมาก็ ไม่ได้สนใจอะไรเลย กินแต่หญ้า ไม่รู้ไปหิวมาจากไหน ตอนนี้ก็จะเอาน้องหมาไปดูแลสักพักค่ะ เพราะว่าพ่อเขาจะย้ายบ้าน ถ้าเสร็จธุระแล้วก็เขาจะไปรับกลับมาคืนค่ะ ก็อาจจะเป็นอาทิตย์หรือไม่ก็ นานกว่านั้นค่ะ น้องเหมือนกับหิวมากเลยอ่ะ กินหญ้าอย่างเดียวไม่สนใจอะไร ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายก๋งด้วยนะคะ ขอบคุณทุกบ้านเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ